วันนี้พ่อถาวรจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกกะทินะทุกคน คนเคยกินไหมน้ำพริกกะทิ อันนี้ของที่ เตรียมเอาไว้นะครับผม อันนี้เป็นกะทิเด้อทุกคน อันนี้เป็นกะทิ อันนี้เป็นพริกคั่วเองเด้อทุกคน แล้วตัวนี้งามๆเป็นปลาทูตัวใหญ่ๆเนาะทุกคน ที่จะมาทำน้ำพริก กะทิใส่ปลาทูเด้อทุกคน แล้วก็นี่เป็นครก ที่จะเตรียมแกะปลาทูแล้วก็ ไปตำกันนะทุกคน นี่จะเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาทูก่อนนะทุกคน เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกคน นี่ หอมกระเทียมเนาะ พริกป่น แล้วก็กะทิ นี่ นี่เป็นน้ำกะทิ แล้วก็ปลาทู ถ้าใครอยากจะทำกินนะทุกคน เดี๋ยวจะมาแกะปลาทูก่อน แล้วก็ค่อยไปตำทำเป็นน้ำพริกกะทิเนาะทุกคน อ้าวใส่กระเทียมลงไป กระเทียมที่เตรียมกับหอมนะครับทุกคน ใช้ตำเนาะ ใช้พริกป่นเทลงไป อ้าวพริกป่นที่เตรียมมาอย่างนี้นะทุกคน ขอตำก่อนแล้วก็ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้วปลาทูสองตัวแกะเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะได้เนื้อประมาณนี้แหละนะ ได้เนื้อประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่ไปตำกับ กระเทียมหอม เทปลาทูลงไป เทปลาทูลงไปแล้วก็ตำกับหอมกระเทียมเมื่อกี้ก็ใกล้จะละเอียดแล้วทุกคน เนี่ย ตำโขกนี้แหละครับผม เดี๋ยวมาดูตอนละเอียดดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยดีกว่าเนาะทุกคน นี่กะทิ เราก็ตั้งกะทินะครับ ต้มกะทิให้เดือดนี่พริกที่เราต้มนะทุกคน พริกที่เราตำเมื่อกี้เนี่ยจะใส่กะทิ ทำเป็นน้ำพริกกะทินะทุกคน เอาใส่ไปแล้วครับผม คั่วกับกะทิ เป็นน้ำพริกปลาทูเด้อทุกคนจะใช้ปลาอะไรก็ได้นะ ที่เราจะทำน้ำพริกเราจะเอาปลาอะไรมาทำก็ได้ อันนี้คือการคั่วกะทิกับน้ำพริก นะครับผม คั่วให้มันออกกะทิก่อนนะทุกคน นี่กำลังเปิดไฟแรงๆเลยคั่วเป็นน้ำพริกกะทิ เดี๋ยวคอยมาดูอีกสักพักหนึ่งนะทุกคนนี่ครับ เคี่ยวจนมันแห้งเลยนะครับผมจนกะทิมันออก เนาะพอมันแห้งได้ที่เราก็ปิดไฟปิดเครื่องเลย ส่วน การปรุงรสเครื่องแซ่บเครื่องนัวเนาะไม่ต้องพูดถึงเราก็ปรุงเอาเองเนาะ อันนี้ผู้เฒ่าบนปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับผมอันนี้ก็แห้งแล้วนะ แห้งแล้วพร้อมที่จะจิ้มกับผักเนาะผักอะไรก็ได้นะครับผม นี่มันเริ่มแห้งแล้วนะครับผม แห้งเราก็ปล่อยให้แห้งเลยนะ ปล่อยให้แห้ง ถ้าใครไม่ชอบแห้งชอบแบบขนาดนี้พอประมาณก็เอาแล้วครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนี่นี่เนี่ยประมาณนี้แหละนะ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกกะทิครับผมใครจะเอาไปทำกินก็ทำเลยนะ อร่อยนะจะบอกให้ จะได้ถ้วยประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกกะทิครับผมแซ่บๆเด้อพี่น้อง จิ้มกับผักอิหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องจ๋า